รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พลาดช็อตนี้ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว้าว ไปเลยค่ะ เนื่องมาจากกระแสโลกาภิวัตน์นั่นเอง
ติดตามรายละเอียดได้ในโลก สามร้อยหกสิบ องศา
สนับสนุนโดย พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม ใหม่จากปตท
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณาสิงห์บุรณา และนี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยงานในประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ เอ อี ซี อย่างมากมายค่ะ ประเทศไทยนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการตื่นตัวมากที่สุดในบรรดาสมาชิกอาเซียนก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมบุคลากร หรือว่าการฝึกภาษาอังกฤษและยังรวมถึงการไปศึกษาดูงานต่างประเทศ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านกำลังทำอยู่ก็ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจากการลงพื้นที่ของทีมงานโลก สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน เราค้นพบว่าบางประเทศเขาไม่ได้เพิ่งจะมาเตรียมความพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี เมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าเขาได้มีการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเขามาอย่างต่อเนื่องและโดยตลอด ไม่ว่า เอ อี ซี จะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลากรหรือว่าพัฒนาคนในประเทศของตนนั้น จะเป็นวาระแห่งชาติของเกือบจะทุกประเทศในโลกก็ว่าได้ รายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาอยากเห็นประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาบุคลากรของเราค่ะ ดังนั้นตลอดเดือนนี้เราอยู่กับประเด็นนี้ค่ะ การศึกษาและการพัฒนาคนของอาเซียน ในยุคที่โลกมีเส้นแบ่งเขตแดนประเทศ เพียงเพื่อจัดสรรอาณาเขตเท่านั้น แต่ไม่สามารถปิดกั้นความสัมพันธ์ และการมีกิจกรรมร่วมกันได้ การแลกเปลี่ยน ค้าขาย และความร่วมมือข้ามชาติ จึงเกิดขึ้น และก็กลายเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้นในทุกๆวัน ส่งผลให้การดำเนินกิจการของห้างร้านและองค์กรต่างๆ ต้องเผชิญกับความท้าทายมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย และพฤติกรรมผู้บริโภคที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงต้องปรับตัว ด้วยการนำทรัพยากรต่างๆ มาผสมผสานให้ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงิน วัตถุ หรือแม้แต่บุคคล ซึ่งทรัพยากรบุคคลนั้น ถือเป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อความสำเร็จในการประกอบกิจการในยุคโลกาภิวัตน์ ประเทศที่มีคนเก่ง คนฉลาด และมีคนที่ปรับตัวได้เร็ว จึงจะสามารถพัฒนาไปสู่การดำเนินงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นได้ และจะสามารถปรับตัวให้ทันกับสภาพการแข่งขันที่มีความเข้มข้นขึ้นได้เช่นกัน คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ดิฉันมายืนอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เขาบอกว่านี่คืออีกหนึ่งประเทศที่มีทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพดีที่สุดของโลก ภายใต้การเกิดขึ้นของ เอ อี ซี นั้นเขาบอกว่าจะมีชาวสิงคโปร์สามารถขึ้นไปเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเป็น ซี อี โอ ใหญ่ๆของโลกมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าชาวสิงคโปร์นั้นเป็นนักคิดนักลงทุน และที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นนักบริหารชั้นยอด เอ๊ะจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ เราคงต้องไปหาคำตอบค่ะ ที่นี่คือ National University of Singapore หรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ ปีปีหนึ่งนั้นเขาผลิตบุคลากรชั้นยอดกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ พยาบาล วิศวกร นักบริหารชั้นยอด และยังรวมถึงนักวิทยาศาสตร์อีกหลายสาขาด้วยกันค่ะ
The quality of people is key. So we put in a lot of effort to make sure we bring in quality people, students, staff, and then we put in place all kinds of vehicles, mechanisms to allow these people to pursue their aspirations and their passions so as to retain them. Once we bring in the students, we do make sure that we train them well. We must not allow our past success to, to constrain us in terms of what we are doing in the future, but to be very open-minded, look at international trends, developments, right, to always refresh our curriculum, look for trends that are emerging in the world. Mm. And over and above that, we notice that a number of leading universities in the world are emphasizing twenty-first century skill uh, to help them build a strong foundation.
ภายหลังได้รับเอกราชตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เกาะเล็กๆแห่งนี้ยังคงเป็นประเทศที่ยากจน และไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากนัก แต่ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วคน สิงคโปร์ก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการค้า การเงิน และการขนส่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เขาไม่มีอะไรเลยนะฮะสิงคโปร์เนี่ยไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเลย เกษตรก็ไม่มีอุตสาหกรรมก็ไม่มีเพราะนั้นเขามีอันเดียวคือทรัพยากรมนุษย์ แล้วเขาก็บิวอัพจาก ทรัพยากรมนุษย์ พัฒนาให้คนรู้จักมีวินัยเคารพกฎเกณฑ์ระเบียบ อันนี้ช่วยหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพ
การศึกษานั้นคือรากฐานสำคัญในการสร้างชาติและสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจให้กับประเทศสิงคโปร์ เพราะที่นี่เขามีความเชื่อค่ะว่า ถ้าหากว่าวางรากฐานทางการศึกษาที่ดี คนที่จบออกมานั้นก็จะมีคุณภาพที่ดี ซึ่งจะถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการทำกิจกรรมสำคัญสำคัญให้กับประเทศชาติ
ต้นต้องดีปลายต้องดีด้วย in between ก็ต้องดีด้วยนะฮะก็คือการกลูมตั้งแต่เด็ก คือเราต้องมาดูปัจจัยแห่งความสำเร็จของการศึกษามันอยู่ที่ไหน ครูนักเรียนหลักสูตร ภาพแวดล้อมต่างๆ ผู้นำงบประมาณรัฐบาลให้ สำนักจัดอันดับต่างๆเนี่ย ให้สิงคโปร์ โดดเด่นมาก ในด้านคณิตศาสตร์เขาดี วิทยาศาสตร์เขาดี เขามีเรียนสองภาษานะฮะจีนกับอังกฤษ แค่สองอันนี้ก็ได้เปรียบชาวโลกแล้วนะฮะ
ณ วันนี้สิงคโปร์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนของเขา ให้ความสำคัญกับระบบการศึกษา คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะเขาตระหนักดีค่ะว่าไม่มีทรัพยากรใดๆที่จะมีค่ามากเกินกว่าทรัพยากรมนุษย์ คุณผู้ชมคะ ย้อนหลังกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ เวลานั้นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ได้เคยมีการประกาศกร้าวว่า มาเลเซียจะต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้ในปี สองพันยี่สิบ ภายใต้แนวคิด Vision สองพันยี่สิบ แต่คุณผู้ชมคะ ณ เวลานั้นมีแต่คนบอกว่านั่นเป็นเรื่องที่เพ้อฝันค่ะ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเศรษฐกิจของมาเลเซียก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ บ้านเมืองก็มีความเจริญมากขึ้น ผู้คนก็มีความกินดีอยู่ดีมากขึ้น แต่มาเลเซียเองก็ตระหนักดีค่ะว่านั่นยังไม่พอค่ะ ที่จะทำให้มาเลเซียสามารถบรรลุเป้าหมายการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีคุณภาพ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าเขาจะต้องพัฒนาคนค่ะ ณ เวลานี้มาเลเซียจึงเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรของตัวเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น มาเลเซียให้ความสำคัญกับการศึกษาและการค้นคว้าวิจัยเป็นอย่างมาก จะเห็นได้ว่า นโยบายพัฒนาเศรษฐกิจในปัจจุบันจะมุ่งพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ บนพื้นฐานของความรู้
แน่นอนที่สุดว่าเรื่องของนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของมาเลเซีย เรื่องการศึกษาก็เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ เหมือนกันทุกประเทศ ระบบการศึกษาของมาเลเซีย มีความสำคัญโดดเด่นในเรื่องภาษาอังกฤษเป็นประเทศที่น่าสนใจนะในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์วิชาการระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยเขาก็มี network กับมหาวิทยาลัยสำคัญสำคัญ ที่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะไม่ว่าจะอังกฤษออสเตรเลีย
ในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมา World Economic Forum ได้จัดอันดับให้มาเลเซีย เป็นประเทศที่มีการพัฒนาทุนมนุษย์ได้ดี เป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศ ซึ่งถ้าจะเทียบในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้ว จะตามหลังก็เพียงสิงคโปร์ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่านำหน้าประเทศเกาหลีใต้ ไต้หวัน และประเทศไทยค่ะ
Human capital is very important for Malaysia. Mm. Malaysia today is only a middle income country. So by twenty twenty, we want to bring it up to be a developed high income economy. In order to earn high income level, the individual has to be highly skilled, highly qualified. It is estimated that, uh, more than three point three million new jobs will be created under the Economic Transformation Plan. Um, it has to improving and uplifting the education and training system of the country. We also working very hard on technical education and vocational training, uh, area. But unfortunately, um, the technical education and vocational training and skills development is perceived or seen to be does not have high income, no, not much future. Parents still think that, oh, if their children don't go to university, they are failure. And, uh, going into vocational field is, yeah, not the first choice. To change the image of mm. technical education, mm. this is called changing the mindset, rebranding. Ah. And we start to call them skills profession. You can be a professional. Also, a driver is a professional, a welder is a professional, a plumber is a professional, just like engineers.
รัฐบาลมาเลเซียมีเป้าหมายหลักในการเพิ่มทักษะให้กับแรงงาน เพื่อให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ โดยการพัฒนาฝีมือแรงงาน ในธุรกิจก๊าซ น้ำมัน และธุรกิจพลังงาน ในขณะเดียวกันก็มีความพยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเพศ โดยการเพิ่มบทบาทให้สตรีมีโอกาสทำงานมากยิ่งขึ้น การที่ประเทศมาเลเซียจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้ ในปีคศ สองพันยี่สิบ นั้น ดูเหมือนจะยังมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากการพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพอีกด้วย นอกจากประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียแล้วนะคะ ยังมีอีกประเทศหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อที่จะเป็นแต้มต่อในการพัฒนาประเทศ ซึ่งทีมงานโลก สามร้อยหกสิบ องศาก็เดินทางไปยังประเทศที่ชื่อว่า Brunei และคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งประเทศที่ติดอันดับในทุกๆด้านที่เป็นการพัฒนา นี่คือประเทศ Brunei ค่ะ ประเทศเศรษฐีน้ำมันที่มีประชากรไม่ถึงครึ่งล้านคน และมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยสูงที่สุดในกลุ่มสมาชิกอาเซียน นับตั้งแต่ได้รับเอกราช ประเทศ Brunei ก็ให้ความสำคัญกับการสร้างความเป็นปึกแผ่นภายในชาติ และดำรงความเป็นอิสระของประเทศมาโดยตลอด โดยได้รับความมั่นคงทางด้านการเงิน จากธุรกิจน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
ด้วยความที่ว่ามีน้ำมันและแก๊สมาตั้งแต่ได้รับเอกราช Brunei เนี่ยก็จะพึ่งพาน้ำมันและแก๊สเป็นรายได้หลักของประเทศ แล้วก็นำเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อสินค้าต่างๆ เพราะฉะนั้น Brunei เนี่ยยังอาจจะยังไม่ได้พัฒนามากนักในเรื่องของการเกษตร การพึ่งพาตัวเองให้ได้นะฮะ อาจจะกล่าวได้ว่า Brunei เนี่ยมีมีความมั่นคงทางด้านพลังงานสูง แต่ทางด้านความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ย food security เนี่ยอาจจะยังไม่สูงนัก
น้ำมันและก๊าซธรรมชาตินั้นก็จะต้องหมดไปในที่สุดค่ะ ซึ่งประเทศ Brunei เองก็ไม่ได้มีทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆมาทดแทน ดังนั้นรัฐบาลเองจึงพยายามที่จะสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจ เพื่อลดการพึ่งพิงรายได้จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
ถึงจุดนั้นน้ำมันและแก๊สหมดไป จะทำยังไงประชาชนจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องกระตุ้นคนที่มีคุณภาพการศึกษาดีอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงให้เกิดความรู้สึกว่าจะต้อง ลุกขึ้นมาต่อสู้ดิ้นรนส่วนหนึ่งเนี่ยพึ่งพาสวัสดิการของของของรัฐแต่ขณะเดียวกันจะต้องประกอบธุรกิจอย่าง เอส เอ็ม อี นะฮะง่ายๆเนี่ยโดยพื้นฐานซึ่งรัฐก็จะช่วยมีเงินกู้ให้มีเทรนนิ่งให้มีอะไรต่างๆให้เนี่ยนะครับ
และหมวดรายได้ที่จะเกิดขึ้นนอกเหนือจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติแล้ว ที่นี่จะเริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหมวดอุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีทางภาคบริการที่จะเน้นมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และที่เราคาดไม่ถึงคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคืออะไร คือการที่เขาเริ่มให้ความสำคัญที่จะสามารถปลูกข้าวได้เอง แล้วก็ปลูกผักได้เอง ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องให้ความสำคัญณเวลานี้คือการพัฒนาคุณภาพบุคลากรของประเทศค่ะ ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาทุนมนุษย์ ภายใต้แผนพัฒนาแห่งชาติ มุ่งให้บุคลากรมีศักยภาพในการตอบสนองต่อเศรษฐกิจ บนฐานความรู้ และทักษะที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยี นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพ และผลิตผลของงาน เพื่อให้สอดรับกับปรากฏการณ์การเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติ ผ่านการเกิดขึ้นของ เอ อี ซี
อันหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับบรูไนเนี่ยก็เรียกว่าวิสัยทัศน์เรียกว่าวาวาซัน สองพันสามสิบห้า หรือ Vision สองพันสามสิบห้า ก็คือคศสองพันสามสิบห้า นะครับเป้าหมายอันนี้เนี่ยก็คือภายในปีคศสองพันสามสิบห้าเนี่ยบรูไนจะต้องเป็นสังคมเป็นประเทศที่มี คนที่มีคุณภาพมีการศึกษาสูงซึ่งในทุกวงการเนี่ยก็จะมีก็จะต้องเรียนรู้การบริหารจัดการเนี่ยเตรียมความพร้อมของเด็กเนี่ยเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยให้ได้
Brunei เป็นประเทศที่มีคนน้อย มีทรัพยากรมากก็เฉพาะแต่น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เขาตระหนักดีค่ะว่าถ้าจะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน ในยุคที่โลกมีการแข่งขันสูงอย่างในปัจจุบัน เขามีความจำเป็นที่ต้องมีคนที่มีคุณภาพ มีปริมาณมากขึ้น ณ วันนี้เขายังมีคนเก่งๆจำนวนไม่พอค่ะ สิ่งที่เขาทำก็คือว่ามีการจ้างบุคลากรเก่งๆจากต่างประเทศเข้ามาช่วยทำงาน พร้อมกันนั้นก็ให้มั่นใจว่าองค์ความรู้เหล่านั้นถูกดูดซับไปให้กับคน Brunei อีกด้วย เพราะประเทศนี้เขามีความเชื่อเหลือเกินค่ะว่า ไม่มีทรัพยากรใดๆที่จะมีค่ามากกว่าทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ คุณผู้ชมคะ นี่คือกระแสที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกณเวลานี้ค่ะ หลายประเทศให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ของตนเองมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มั่นใจได้ว่าประเทศของตนนั้นมีขีดความสามารถในการแข่งขันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะอย่าลืมนะคะว่ายุคนี้สมัยนี้เป็นยุคของสังคมเศรษฐกิจบนฐานความรู้ ซึ่งวิธีการที่เกือบจะทุกประเทศใช้ในการพัฒนาบุคลากรของตนเอง ก็คือการสร้างและการพัฒนาโดยมีการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญนั่นเองค่ะ ดังนั้นการศึกษาในประเทศอาเซียนจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับตอนหน้าเราจะลงพื้นที่เพื่อที่จะนำเสนอรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
I want to be a researcher.
I want to improve them and
Not only boy can do this kind of tough job.
To mold the future of the nation.
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.